ขอ สลับ account ไปเข้าไปลงก่อนดิ
ขณะนี้นะคะก็เข้าสู่ในส่วนของสาขา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลหรือสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของน้องระดับชั้นปวชปีที่ 3 ค่ะที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ค่ะ
โอ้ยเก่ง
โบกมือบ้างนะ โบกมือให้กล้องเลยนะลูกยิ้มให้กล้องได้นะคะ
โอเคอันนี้
ค่ะขณะนี้นะคะการไลฟ์นะคะในช่องฟ้าแอปฟ้าค่ะแอปแดงแล้วก็หรือในช่องทาง
เดี๋ยวขอ ช่อง
TikTok ของเราได้เลยนะคะ
ชื่อโรงเรียนฮะ
หรือใครมีของขวัญหรือว่าอะไรก็สามารถส่งเป็นกำลังใจให้กับผู้สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ได้เลยนะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นผู้นะคะเป็นโฉมหน้าผู้ที่สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ
ขึ้นแต่เพจมันหาไม่เจอ ใครไปบอกน้องได้วะนะ
บอกว่าอะไร
บอกว่าเอา YouTube account นี้เอาพี่เอา Wi-Fi มาไว้ที่หนูก่อนก็ได้ ลูกสาว
ยิ้มหน่อยลูก สวยๆค่ะ เล่นกล้องหน่อยนะไลฟ์สดอยู่
ค้างปะ
ไม่คือน้องมันหยุดเดิน คือน้องมันหยุดเดินบอกอยู่ที่ตรงเนี้ย
บอกว่า
บอกว่าให้เปิดช่อง YouTube ช่องนี้พี่เปิดชื่อช่องให้น้องดูน้องหาหนูเจอ เนี่ย
ค่ะขณะนี้บรรยากาศด้านบนนะคะตอนนี้ที่น้องยืนค้างกันอยู่นะคะก็เป็นเพราะว่าในส่วนของตอนนี้เรากำลังรันในส่วนของที่นั่งด้านบนหอประชุมอยู่นะคะซึ่งปีนี้ผู้สำเร็จการศึกษาของเรานะคะอยู่ประมาณที่ประมาณ500กว่าคนเลยนะคะทั้งระดับชั้นปวชและระดับชั้นปวสค่ะ
อันนี้อะไร
นะคะในส่วนของสาขาที่นักเรียนเห็นนะคะหรือท่านผู้ชมเห็นนะคะจะเป็นในส่วนของสาขาภาษาต่างประเทศธุรกิจนะคะหรือหลักสูตรใหม่ก็จะเป็นในส่วนของสาขาภาษาต่างประเทศธุรกิจและการบริการค่ะ ต้องบอกเลยนะคะตอนนี้บรรยากาศนะคะของเรานะเนืองแน่นไปด้วยในส่วนของผู้สำเร็จการศึกษาแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะคะญาติพี่น้องหรือจะเป็นในส่วนของบุตรหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เดินทางมานะคะจะมาแสดงความยินดีกับทางผู้สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นะคะก็ เราจะเสร็จสิ้นพิธีเลยนะคะเราไม่เกิน 14 นาฬิกา นะคะ ประมาณ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ก็ ผู้ชมนะคะสามารถเดินทางมาที่วิทยาลัยของเราได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องการจอดรถนะคะ ก็จะดำเนินการจอดได้บริเวณ2ฝั่งริมถนนนะคะ ของถนนอิสรภาพได้เลยนะคะ ซึ่งทางวิทยาลัยได้ดำเนินการนะคะทำจดหมายจัดส่งให้กับสำนักงานตำรวจให้เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ค่ะตรงนี้ ค่ะ ค่ะบุตรหลานของผู้ปกครองนะคะ อยู่สาขาอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็อยู่ระดับชั้นไหนก็สามารถพูดคุยแล้วก็พิมพ์คุยกันได้เลยนะคะ สามารถพิมพ์คุยกันได้เลยนะคะ ขณะนี้ก็จะเป็นการนะคะ เดินเข้าแถวนะคะ ขึ้นสู่หอประชุมของเราเพื่อเข้าสู่ในพิธีนะคะ ในการรับประกาศนียบัตรในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราได้รับเกียรติค่ะจากท่านพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีค่ะ เป็นประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรนะคะ
ยิ้มเลยลูก
ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ สาขาต่อมานะคะที่ทุกท่านเห็นนะคะ ก็เป็นในส่วนของสาขาธุรกิจการกีฬาค่ะ ค่ะ
ไม่
และต่อด้วยในสาขาการโรงแรมและสาขาการท่องเที่ยวค่ะ บัณฑิตน้อยหล่อน่ารักจุง ตอนนี้น่าจะไม่ใช่บัณฑิตน้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้สำเร็จของระดับชั้นปวช ปีที่ 3 และปวส ปีที่ 2 ค่ะ
อายุ มา
เราต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสถาบันแห่งนี้นะคะ เป็นสถาบันที่ผลิตนักศึกษาจบออกมาเป็นแสนๆคน เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพนะคะ เป็นศึกษานะคะสถานศึกษารางวัลพระราชทานระดับอุดมศึกษานะคะ และเป็นสถานศึกษาพาณิชย์เอกชนแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ ที่เปิดสอนในหลักสูตรพาณิชยกรรมสายบริหารธุรกิจค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม PPSC นะคะ
อ่ะยิ้มลูกยิ้ม
ค่ะ
ค่ะและที่จบไปนะคะคือ
ค่ะ
ขบวนพาเหรดของผู
แล้วก็
สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2567 นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เตรียมรับชมพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 หน้าหอประชุมพร้อมชวีวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินของเรานะคะ อีกสักครู่เตรียมรับชมกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์นี้ก่อนนะคะ เจอกันในอีกหนึ่งไลฟ์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ